สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่สวนหลังบ้านนะครับ วันนี้ผมมีภารกิจในการมาเก็บหญ้ารีแพร์นะครับเอาไปทำเป็นสบู่แล้วก็เอาไปต้มดื่มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีอาการปัสสาวะขัดปัสสาวะเล็ดนิดนึงนะครับ เราจะมาเก็บหญ้ารีแพร์เอาไปต้มดื่มนะครับ ถ้าใครที่เป็นผู้หญิงนะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดคุณผู้หญิงนะ เพราะว่าหญ้ารีแพร์บอกไว้เลยครับ เป็นหญ้าอันดับหนึ่งในการช่วยกระชับช่องคลอดนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้ผิวนะครับ เอาไปทำเป็นสบู่ก็ได้ ไปทำเป็นครีมก็ได้ หรือว่าใครจะเอาไปต้มดื่มก็ได้ครับ เพราะว่าสรรพคุณของเขาช่วยกระชับช่องคลอด ช่วยแก้อาการตกขาว ช่วยให้เพิ่มคอลลาเจนบริเวณช่องคลอดได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บกันนะครับ ผมจะเอาไปต้มดื่ม เพราะว่าจะเอาไปแก้เกี่ยวกับปัสสาวะไม่ค่อยออกนะครับ ไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้คือหญ้ารีแพร์นะครับ หรือว่าเรียกว่าหญ้าหิยุ่มครับ แต่ชื่อไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะ เรียกว่าหญ้ารีแพร์ดีกว่า ลักษณะก็เหมือนหญ้าทั่วไปครับ แต่ต้นเขาจะสูงกว่านิดนึง อันนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่วันนี้ผมมาเก็บหญ้ารีแพร์แล้วก็จะให้ดูต้นนี้ด้วยนะครับ หญ้าเอ็นยืด หลายๆ คนถามเข้ามานะครับ ต้องรอก่อนนะครับ ช่วงนี้ผมกำลังขยายพันธุ์เขาอยู่ แต่วันนี้เรามาเก็บหญ้ารีแพร์นะครับ วิธีเก็บก็หักเอาไปได้เลยนะครับ แบบนี้เราไม่ต้องถอนทั้งรากทั้งโคนนะ เรากินเฉพาะก้านเขาก็ได้ครับคุณผู้ชม ถ้าเราปลูกไว้แบบนี้ อันนี้ผมเอามาจากป่านะครับ แล้วก็มาปลูกไว้ นี่ครับ ทำเป็นถุงชำก็มีครับ เป็นทั้งสวนสมุนไพรแล้วก็สวนผักนะครับคุณผู้ชม อันนี้จะเก็บเอาไปต้มดื่มครับ เอาไม่เยอะครับ ประมาณ1กำมือครับ ต่อน้ำลิตรหนึ่ง นี่แหละครับคุณผู้ชม สรรพคุณของหญ้ารีแพร์นะครับ อันดับแรกเลย ช่วยขับปัสสาวะนะครับ คนที่มีอาการปัสสาวะไม่ออก ปัสสาวะขุ่นมัว ปัสสาวะไม่ใสนะครับ อยากเอาไปเกี่ยวกับในการขับปัสสาวะก็ต้องใช้หญ้ารีแพร์นี่แหละครับ เป็นตัวเลือกครับผม แล้วก็คุณผู้หญิงนะครับ จะเอาไปกระชับช่องคลอดมีอยู่2แบบเลยนะครับ 1 เอาไปต้มดื่ม 2 ก็คือเอาไปอังไฟนะครับ วิธีการอังไฟก็คือต้องทำให้หญ้ารีแพร์เรามันแห้งก่อนนะครับ โดยการนำไปทำความสะอาด เด็ดมาแบบนี้แล้วไปทำความสะอาดตากแดดให้แห้ง แล้วก็นำมาอังไฟให้เกิดควันนะครับ แล้วเราก็ไปนั่งอัง แต่วิธีนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปทำเองแล้วไม่มีความรู้พออาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ครับ อีกวิธีหนึ่งเป็นทางเลือกนะครับ ถ้าใครพอมีความรู้ในการทำสบู่นี่แหละครับ สบู่หญ้ารีแพร์คุณผู้ชม เอาไปทำเป็นสบู่ได้เลยนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆเลย พอ หาข้อมูลได้ใน YouTube หรือว่าในอินเทอร์เน็ตลองทำดูนะครับ สบู่ที่เหมาะแก่การใช้กับผิวหน้า แล้วก็ผิวที่อยู่ในส่วนซ่อนเร้นนะครับ ในจุดลับของเราก็ต้องเป็นสบู่กลีเซอรีนนะครับ ถ้าเป็นสบู่ที่มันเป็นไขมันตัวนั้น ผิวมันจะแห้งจนเกินไปนะครับ ต้องเป็นสบู่กลีเซอรีนแบบนี้ แต่ถ้าจะไปใช้กับผิวกายก็ใช้ได้ครับ เพราะว่าหญ้ารีแพร์คุณผู้ชม อันดับหนึ่งในการเพิ่มคอลลาเจนให้ผิวเลยนะครับ คอลลาเจนเขาเยอะมากจริงๆหญ้ารีแพร์ใช้คู่กันได้เลยครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการกิน หรือว่าการเอาไปเป็นสบู่ถูตัว ถูใบหน้า หรือว่าใช้ในจุดซ่อนเร้นนะครับ หญ้าที่ช่วยขับปัสสาวะอีกตัวหนึ่งก็หญ้าเอ็นยืดตรงนั้นนะครับ แล้วก็หญ้าไผ่น้ำที่เราปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ไม่มีเวลามาถอนหญ้าเลยครับ รกมาก เดี๋ยวขอเก็บอีกนิดนึง นี่ครับผม ถ้าไปเจอในป่านะครับคุณผู้ชม เก็บมาได้มาปลูกไว้แบบนี้นะครับ เขาจะสวยงามมากๆเลย แล้วก็ปีหน้าเราก็ได้เก็บไปเรื่อยๆ ถ้าใครรดน้ำบ่อยๆนะครับ เขาก็จะขึ้นอยู่อย่างนี้ทั้งปีเลยครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะตายนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหญ้ารีแพร์ของเรา แล้วก็สบู่หญ้ารีแพร์นะครับ เป็นสมุนไพรด้วย เอาไปทำเป็นความงามก็ได้คุณผู้ชม หรือว่าเราจะเอาไปต้มดื่มเป็นชาชงดื่มก็ได้ครับ ตัวนี้ยังช่วยกระชับช่องคลอด ช่วยในการขับปัสสาวะได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าใครที่ผิวไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ตัวนี้สามารถเพิ่มคอลลาเจนให้ผิวได้ด้วยครับ ก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ JinAomsin ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันกับสบู่หญ้ารีแพร์ที่ทางโรงงานผมจะผลิตด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ